สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สามสิบ เดือน เจ็ด ปี หกสาม ทางค่ายเซียนคืนมุสลิน ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็นชุดดักนกกวักดักนกอีลุ่มกับผมก็เป็น รายละเอียดสินค้าที่ค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้นำส่งให้ลูกค้าในรอบเช้าครับผมก็ถือโอกาสมารีวิว รายละเอียดสินค้าให้ลูกค้าได้ชมครับผม หลักๆมื้อนี้ก็เป็นชุดดักนกอีลุ่มครับผมหุ่นยางนกอีลุ่ม แล้วก็นกกวัก ที่ลูกค้าได้สั่งจองเข้ามาครับผมเป็น นกอีลุ่มสิบตัวครับมื้อนี้ที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่ง ก็สิมารีวิวรายละเอียดสินค้าให้ได้ชมครับผมนี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็น สินค้าวันที่สามสิบนะครับผมที่สามสิบเดือนเจ็ดปีหกสาม เนี่ยขายเซียนคืน มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งครับผมนะฮะชุดแรกก็เดี๋ยวมาชมนี่เป็นชุดดักนกกวักครับผมที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามา นะครับ จะเป็น ชุดดักนกอีลุ่มครับผมชุดดักนกอีลุ่ม ส่วน memory ก็อยู่ข้างในลำโพงครับทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ใส่ไว้ให้เลย นะฮะ ก็สิได้จัดส่งในรอบเช้านี่ครับผม รายละเอียดสินค้า ตามภาพข้างหน้าเลยครับผมนี่ฮะรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่ง ก็ มีสั่งเข้ามากันหลายชุดครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ มีทั้งนกกวักนกอีลุ่มกับผมที่เพิ่นได้สั่งเข้ามา นี่ฮะ นี่ครับ ลูกค้าที่สั่งนกอีลุ่มเข้ามาตอนนี้ทางค่ายเซียนขืนมุสลิมก็พร้อมจัดส่งแล้วเลยครับผมในรอบเสาร์วันพฤหัส สินค้าก็สิถึงประมาณ สองสาม มื้อครับผมถึง พนักงานเพิ่นก็สิจัดส่งถึงที่บ่ต้องห่วงครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน นะฮะ ส่วนอีกชุดนี้กำลังจัดแพ็คอยู่กับผม นี่ฮะทันที่สั่งเขามาสิมี นกอีลุ่มหนึ่งตัวชุดทำคืนแขวนหนึ่งชุดนี่ครับ นี่ก็เป็นรายละเอียด กำลังที่จัด แพ็คลงกล่องครับผม นี่ครับ เป็น บรรยากาศหน้าร้านครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจ เนี่ยคืนผีเสื้อก็ทักเข้ามาได้ครับผมมีราคาพิเศษ หรือบ่ว่าอุปกรณ์ทำคืนแขวนคืนลักคืนดักพังพรก็ทักเข้ามาได้ครับผม หรือว่าสิเป็นชุดไล่พางครับนี่ฮะ สนใจก็ทักเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม นี่ฮะเป็นรายละเอียดใหม่ๆในวันที่สามสิบเดือนเจ็ดปีหกสาม ทางขายเซียนขืนมุสลินก็ เน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ครับผมสนใจก็ทักติดต่อเข้ามาได้ครับนะฮะ นี่ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมกับฝากพี่ๆน้องๆบอกต่อๆนะครับผมสำหรับท่านที่ เพิ่งเห็นคลิปวิดีโอ ของขายเซียนขืนมุสลินก็เปิด เบิ่งหรือว่าติดตามกันตามวันที่ใดกับผมทางขายเซียนขืนมุสลินก็ลง คลิปใหม่ๆให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับผมเน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ หรือว่าท่านที่อยากเห็นหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอที่ผ่านมาก็พิมพ์เข้าไปที่ ช่องอรรถพล ช่อทองครับผมท่านก็เห็นได้หลายคลิปหลายๆวิดีโอ ที่ทางขายเซียนขืนมุสลินได้ลงให้เบิ่งครับผม นี่ฮะ ครับเป็นรายละเอียดสั้นๆครับผมสำหรับวันพฤหัสที่สามสิบเดือนเจ็ดปีหกสามทางขายเซียนขืนมุสลินก็ขอฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ